คำโตๆ
คำใหญ่ๆ สวัสดีครับวันนี้พบกับผมอาร์มแขกนะครับ
สวัสดีครับ ผมพันนะครับ
ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องเราด้วยนะครับ
และอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับ
จะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆของเรานะครับ วันนี้เราจะพามากินน่องไก่ทอดกันนะครับ วันนี้ราดด้วยผงหม่าล่าครับ แล้วก็ราดด้วยซอส เผ็ดเกาหลีนะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับ Let's go อันนี้เรามากินกันเลยนะครับ น่องไก่ทอดกรอบๆนะครับใส่เกล็ดขนมปังนะครับ แป้งกรอบมากครับ เนื้อไก่ก็นุ่มครับ ซอสก็เผ็ดใช้ได้ครับ ซอสนี้ออกเผ็ดๆหวานๆนะครับ
ยังเผ็ดไม่เท่าไหร่ครับ นี่ครับ
อร่อยครับกรอบครับใช้ได้ครับ รสชาติเป็นไงปู
นุ่มกรอบ
อร่อยเหาะ อร่อยเหาะ น่องไก่ก็อร่อยเหมือนกันเนี่ย
อืม
อืม อืม อืม สุดยอด อืม อืม
อืมอืม
สุดยอดไหมเพื่อน
นุ่มๆ
อืม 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 อืม
อืม อืม กรอบ
นุ่ม
กรอบนอกนุ่มใน
เหมือนไก่ KFC ของจองมาก ว้าว
อืม
อืม
อืม อืม
เป็นไร <laughs> น่องไก่ก็อร่อยเหมือนกันเนี่ย
เรามาต่อน่องสองกันเลยนะครับ ใส่นี้ต่อเลยนะครับ
น่องที่สองครับ
ใส่นี่ไหมครับ
ใส่ครับ โอ้ยสุดยอด
คำโตๆ
คำใหญ่ๆ
อืม อืม
อร่อยมาก สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ ครั้งหน้าอยากให้ผมทำอะไรกินอะไร คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ กดกระดิ่งกดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ